เอ่ยรับรู้เอ่ยข่าวร้ายเอ่ยเอ่ยเอ่ยใจห่วงหา
ดูแลตัวเองด้วย
โจรมันออกอาละวาดเยอะขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่ครับ
เอิงเอ่ยสั่งกำชับเอิงเอ่ยไม่มัวช้าเอิงเอิงเอ่ยตามข้าไป
รีบกลับมานะ
อยู่แผ่นดินเมืองด่านเดี๋ยวอาจะรีบกลับมา
จ้า
อากาศคืนนี้ทำไมมันช่างเหน็บหนาวเหลือเกินดีนะเนี่ยที่ว่าฟ้าใสเป็นคนที่รอบคอบเอาเสื้อหรือเอาผ้าผืนนี้ติดมาให้ข้าไม่งั้นข้าคงหนาวตายแน่ปราบเสือเสร็จที่เรียบร้อยฟ้าใสพี่เลยกลับไปหาเจ้านี่คงเป็นศพของพวกชาวบ้านที่คงถูกไอ้พวกเสือร้ายมันเอาถึงแก่ชีวิตโธ่มองศพแล้วช่างน่าสมเพชช่างน่าเวทนายิ่งนักข้าคงช่วยเหลืออะไรท่านไม่ทันแล้วเอาละคงมีแต่ผ้าผืนนี้แหละที่ข้าจะปิดเพื่อไล่แมงหวี่แมงวันข้าช่วยได้แค่นี้นะ
เฮ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยพี่ผาสังพี่ผาสังหลบไปไหนก็ไม่รู้ไอ้ขุนโจรยาโสมันปั้มฉันพี่ไพศาลมองพื้นผ้าทออนิจจาปลงใจผ้าผืนนี้มีความหมายสลักชื่อไว้สองเราน้ ง เต ทุกภัยเศร้า โอ้ความรัก ของเรา มาจาก ไกล ทั่ว พี่ มา จากเมียไป เกิดชาติหน้า ชาติไหน คงได้ พบกัน ไม่ พี่ไพศาล
ตามหาขุนโจรยะโส ออกป่ามันตามหาจนทั่วทั้งเมืองด่าน ไม่พบไม่ป่าไม่เจอไม่เจอ จะเดินไปข้างหน้าสิ้นเขตแดนเมืองด่านแล้วค่อยกลับสู่เมืองด่าน นี่ใครทำร้ายผู้หญิงคนนี้เนี่ย
ฟ้าใส
คุณผู้หญิง
ฟ้าใสไปไหนเนี่ยฟ้าใส
คุณผู้หญิง
ไอ้ไอ้ทำอะไร
เดี๋ยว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 
ทำอะไรฟ้าใส
เดี๋ยวเดี๋ยวแม่คุณเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นๆจ้ะ
อย่าทำน้องฉัน
ฉันฉันยังไม่ได้ทำอะไรเลย ฉันผ่านมาเห็น
ฟ้าใส
เห็นผู้หญิงคนนี้กำลัง นอนสลบแน่นิ่งอยู่ เกิดอะไรขึ้น
ฟ้าใส ไพศาล
โอ้โหนั่นศพใครนักหนาเนี่ย
ไพศาล
นี่เธอรู้จักสองคนนี้ด้วยเหรอ
คือฉัน กับฟ้าใสเป็นเพื่อนกันฉันชื่อฟ้าใส ฟ้าสางและนั่นผัวของฟ้าใสชื่อไพศาล
เขาเป็นผัวเมียกัน
นางคงจะเห็นผัวตายนางเลยเป็นลมมาสิ
เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้ใจเย็นๆแม่คุณ
อุ้ยเลือดออกหัวเต็มเลย
ตายแล้ว ซับเลือดไปก่อนซับเลือดไปก่อน เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้ เธอชื่ออะไรนะ
ฟ้าสาง
ฟ้าสาง เธอเร่งพาฟ้าใส กลับไปที่เมืองด่าน บอกว่าฉันเมงสีให้มาพักอยู่ที่นี่ฉันจะดูแลเธอทั้งสองคน ส่วนฉันจะไปตามล่าไอ้โจรยะโส เสร็จศึกเมื่อไหร่ฉันจะรีบกลับไป
ชื่ออะไรนะ
ขุนด่านเมงสี
เมงสีใช่ไหม
ใช่พาไปเดี๋ยวนี้เลย
ใจเย็นนะฟ้าใส
สุดเวทนาอนาถชีวิตคน ผัวต้องมาตาย เมียก็ไม่รู้จะเป็นอะไรมากหรือเปล่าจะตามหาขุนโจรยะโสให้ได้ จับตัวเมื่อไหร่ ข้าจะฆ่ามันทันที มาเร็วไอ้หมื่น
เฮ้ย เฮ้ยหยุด
เป็นใครกัน
กูโจรยะโส ส่งทรัพย์สินมีค่ามา
ข้าพเจ้า เมงสีขอจับตัวท่าน เจอก็ดีแล้ว
มาพบ เม่งสี คงมีใบสั่ง มาบุก
ระวังเอาไว้
ถึงรังไล่ล่า ให้จับง่ายๆ ก็ไม่สง่า
หาตัวมานานแล้ว
มีแรงก็มา ลาไร
ข่าวราชการ ชาวบ้านเขาโกรธให้จับท่านไปรับโทษ ลงทัน ฟังไว้ซะ ถึงคราวอวสาน ต้องโทษประหารบอกให้
เจ้าไม่ท้วงติง วิ่งเต้น
ถ้าไม่ให้จับเป็น กูจับตาย
ลองดูดิวะ
มา เดี๋ยวมาสู้มัน
ไอ้แสบระวัง
มึงมีแรงไหมเนี่ย ฮะ มา เฮ้ย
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 ไอ้มือลบนะ
เฮ้ย เฮ้ย
พี่
โอ้ย โอ้ย
อย่าเข้ามา ถอยกันไปหมด เป็นไรหรือเปล่าท่าน
ชื่นชอบขอบใจ เออเอย เป็นใครกัน ท่านมาช่วย เรานั้นเออเอย ในวันนี้
เรานี่เหลือชื่อไพศาลเออเอยใช่หลบลี
เก่งมากๆ
เป็นพานไพรใครบอกพี่เงยที่นับไพร
จะพาไปอยู่ เมืองด่านเอ่ย การไกล ขอบใจเสียจริงๆสิ่งสำคัญ
ขอบใจในน้ำจิต
เอาไปอยู่ด้วย
เออเอย ที่ยึดมัน คงมอบชีวิตใหม่เร็วพันเงยให้กับเรา
ขอบใจมากเจ้าไพศาล
ข้าเองก็ทำในฐานะพลเมืองคนดี
ข้าในนามเมงสี
ท่านเมงสี
เป็นพ่อขุนด่านเมืองนี้
ข้าขอทำความคารวะท่านด้วย
ฝีไม้ลายมือดีข้าจะรับเจ้าเข้าไปอยู่เมืองด่านฐานะเงินทองจะมอบให้เจ้าทุกอย่าง
ท่านพูดจริงๆนะ
จริง
ถ้าอย่างนั้นข้าก็พร้อมที่จะไปกับเจ้า
ไปไปคนดีมีฝีมือหายาก เป็นยังไงบ้างไพศาล
ขอบอกขอบใจในท่านด้วยนะขอรับ
เอาหน้า
ที่รับเลี้ยง ให้ชีวิตใหม่แก่ข้าไพศาลคนนี้
คนเราก็ต้องช่วยกันเอาไว้
เสมือนว่าได้เกิดใหม่อีกครั้งหนึ่ง
เห็นเจ้า มีความสุข มีตำแหน่งหน้าที่ ข้าก็ดีใจด้วย
ถือว่าเป็นบุญ
ขอบน้ำใจเจ้ามากที่ช่วยชีวิตข้าเอาไว้
ขอบคุณครับ
เป็นยังไงล่ะหลานอา
สบายดีจ้ะ
สิ่งที่อาให้เจ้าทำให้ดูแลฟ้าใส นางเป็นยังไงบ้างตอนนี้
จริงๆแล้วอะ นางเป็นคนน่าสงสารมากเลยนะลุง เพราะว่า ไปหาหมอมาหมอบอกว่าสมองของนางเนี่ยได้การกระทบกระเทือนอย่างแรงแต่สิ่งสำคัญกว่านั้นก็คือว่า นางความจำเสื่อม
ความจำเสื่อม
ใช่
ในท่านก็รับ ได้ยินว่ามีใครเป็นอะไร ข้าเองเนี่ยเป็นพราน สมุนไพรมากมายข้าเคยรักษาคนหายมาเยอะแล้ว ให้ข้าได้ช่วยเหลือสักครั้งหนึ่งให้รักษาได้ไหมขอรับ
เอาละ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  เรื่องนี้ยังไม่เท่าไหร่ แต่สิ่งหนึ่งที่เจ้ามาอยู่ในเมืองของข้า บุคคลสำคัญต้องรู้จักเอาไว้ หญิงนามนี้ ให้นามว่าฉายแสง เป็นหลานของข้าเม็งสี
ใจเริ่มว่าปิว สยิว เหมือนเลือดทุกกบรวมก่อ อยากได้นักหนาหนุ่มหน้า หล่อๆมาเป็นคู่ครองมันคง มีกล้าเยินยอก็เราเป็นหญิง กลัวถูกทวงติงต่อต้านสายตารามส่งใจก็ประสานเหมือนไฟถูกผ่านเป็นพง เหมือนถูกสอนรัก มาปากกุรา บอกทาง สายตา ตรงตรง
รู้จักกันเอาไว้นะหลานา ทหารใหม่ของอา
เมื่อเขามองมา ข้า ประมาท รู้สึก อึดอัด พูดไม่ออก เหมือนคนบ้าใบ ใจ อยาก จะบอก เหมือนถูก จับล็อก ให้ลง คิดถึงเมียหญิง เป็นสิ่งลืมยาก เราคง รับรัก ไม่ลง
อาเพิ่งรับเข้ามาอยู่ ในแผ่นดินเมืองด่านของเรา ช่วยชีวิตอาเอาไว้
ท่านอา รับใครมา ดูบ้างหรือเปล่าว่าเขามีภาระอะไรบ้างเป็นคนดีไหมไม่ใช่รับมาสุ่มสี่สุ่มห้ารู้มั่งบอกประวัติเขาเป็นยังไงอะ
ในท่านขอรับ เรื่องประวัติของข้าไพศาลผู้นี้ ไม่ต้องห่วงไม่ต้องกังวล ข้าเป็นพรานล่าสัตว์ไม่มีประวัติเสียอย่างแน่นอน และสิ่งที่ข้าจะต้องพึงรับผิดชอบ ในชีวิตและเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตของข้าไพศาล
อะไรสำคัญที่สุดในชีวิตเจ้า
สิ่งสิ่งนั้น นั่นก็คือเมียของข้าไพศาล
เมียเจ้าอย่างนั้นเหรอ
ขอรับในท่าน
เป็นหัวหน้าครอบครัวก็ต้องรับผิดชอบ ทำดีที่สุดแล้ว
ขอรับในท่าน
เอาอย่างนี้ ในเมื่อเจ้าบอกมีเมีย ก็ดี ไปพาตัวเมียของเจ้ามา เอามาเป็นพี่เลี้ยง ของหลานฉัน
ขอบคุณขอรับในท่าน ถ้าเกิดอย่างนั้นข้าจะขอลาในท่านวันนี้แล้วก็ตอนนี้และเดี๋ยวนี้เลยเพื่อไปรับเมียข้ามา
สามวันพอไหม
เพียงพอขอรับในท่าน
ถ้าสามวันเพียงพอรีบไปแล้วก็รีบมา
ถ้าอย่างนั้นข้าไปวันนี้เลยนะ
ข้าจะรอเจ้าอยู่ที่นี่
ขอบคุณขอรับในท่าน
เดินทางปลอดภัยล่ะ คนดีนะลูก
อะไรพี่
รับผิดชอบต่อครอบครัว
มองอะไรเหรอจ๊ะ
ดีแล้วไงอะลูก
คุณคุณ
ไม่เหมือนผู้ชายบางคน
ผู้ชายคนเมื่อกี้
ทำไม
ไม่ค่อยจะรับผิดชอบต่อผู้หญิงสักเท่าไหร่
นี่เออ ไม่มีอะไรจ้ะไม่มีอะไรจ้ะ เป็นไง
แต่ดูแล้วคนนี้เขาดีอะ
ดีขึ้นไหมล่ะจ๊ะ
ดีขึ้นแล้วจ้ะ
คนนี้เขาดีหน้าที่การงาน อามอบให้เขา
สวัสดีค่ะนายท่าน
โอ้โห
แล้วก็นายน้อยด้วย
ไปไหนมา
แม่คุณทั้งสอง
เนี่ยเพิ่งไปพาฟ้าใสกลับมา
เป็นยังไงบ้างจ๊ะ บาดแผลที่ศีรษะ
เออ
หายดีหรือยัง
ก็ยังมี ปวดหัวบ้างนิดหน่อยเจ้าค่ะ
ก็อย่างนี้แหละค่ะยังไม่ค่อยเข้าที่ แต่หมอบอกว่าความจำเสื่อมจำอะไรไม่ได้เลยอะ
อนิจจาน่าสงสาร
ไม่ต้องไปย้ำมาก
ต้องขอขอบพระคุณนายท่านแล้วก็คุณหญิงคุณหนูฉายแสงด้วย
ไม่เป็นไรหรอกจ้า
ที่เมตตาฟ้าใสนะเจ้าค่ะ
ฉันเห็นคนลำบากลำบนอยู่ฉันก็ทนทิ้งไว้ตรงนั้นไม่ได้อะ
เจ้าค่ะ
ค่ะ
แต่จริงๆแล้วเนี่ย
เอาอย่างนี้
น่าจะเป็นฟ้าสางนะที่เป็นแทนฟ้าใส
รุ่นนี้ต้องเอาไว้ก่อน
เบาได้ก็เบานะคะ
ยอ
เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้
ค่ะ
ฟ้าใส
เจ้าค่ะ
เจ้าทำอะไรเป็นบ้างล่ะ
โอ๊ยตายแล้วเลยไม่ต้องถามเลยอย่างเงี้ย
งานบ้านงานเรือนนี่พอจะเป็นบ้างไหม
เรื่องกับข้าวนะปลาใสนี่ทำรสรส สุดยอดค่ะ
จริงเหรอ
จริงเจ้าค่ะ
ฉันอยากจะชิมสักหน่อย
ต้องลองนะเนี่ย
อยากจะรู้สักหน่อย
อ้าวเดี๋ยวถ้าเกิดนะคะได้ทานอาหารแบบพื้นบ้านทั้งบ้านพวกเราแล้วแล้วก็นายอ่ะจะต้องติดใจแน่นอนเลย
แม้พูดแล้วน้ำลายมันสอ
อย่าว่าจะน้ำลายต่อเลยเอ้ยเนี่ยคันไม้คันมือค่ะอยากทำค่ะ
เป็นอะไรเป็นอะไร งั้นก็รีบไปทำมาเลย
นั่นไปจ้ะค่ะ โชว์ฝีมือไปเลยค่ะไป
นี่ชงชามให้ฉันด้วยนะ
ค่ะ
สงสารเขาความจำเสื่อม แต่ถ้าอาปล่อยไว้ตรงนั้น
สหายข้า
เขาก็ต้อง
เมงสี
โอ้ยท่านแมนสวง ลมอะไรหอบมาถึงที่นี่เนี่ย ทำไมไม่บอกข้าก่อนจะมาที่นี่ข้าจะให้ทหารเตรียมกองเกียรติยศไว้รับท่าน
ไม่ต้องไม่ต้องเราคือสหายกัน ถึงวันเวลา ที่เราจะต้องพบปะเจอเจอ
ดีใจ
ทุกๆปี เพื่อความสัมพันธ์ฉันพี่ฉันน้องไง
ไหนๆก็มาแล้วข้าพเจ้าจะแนะนำให้ท่านได้รู้จัก
แนะนำใครเหรอ
บุคคลสำคัญในแผ่นดินนี้
อยากรู้นักว่าใครกัน
นั่นก็คือหลานสาวของข้า นางให้นามว่า ฉายแสงรู้จักท่านอาไว้ซะ
ฉายแสงไหว้จ้ะ
อายุเท่าไหร่แล้ว
ยี่สิบจ้ะ
ยี่สิบเหรอ
ขึ้นตา
หน้าตา สวยดี สมเป็นกุลสตรี งามแบบไม่มีที่ติ สวยจริงๆนะเจ้า
ขอบคุณเจ้าค่ะ
เออ มองไปนานๆมันก็เพลินดีเหมือนกัน คิดไปคิดมา อยากจะขอเพื่อนซะตอนนี้เลย
จะขอเลยเหรอ
ใช่ เป็นไรเหรอ
หนู
ขออะไร
เล่นหูเล่นตาสัก
พอแล้วไม่ต้องเล่นเยอะ
ทำไมต้องตกใจกับ กับสหายอย่างแม้นสวง
มาถึงเมืองด่านจะขออะไรเร่งบอกมาเถิด
ข้าอยากจะได้ แม่ หญิงงามคนนี้ ไปเป็นคู่
เป็นคู่เป็นคู่แล้วเป็นคู่
คู่กับ หลานข้าอาซา
คู่หลานท่าน ไม่ได้คู่กับท่านหรอกเหรอ
แสดงว่าท่านคิดโถ่เอ้ย
นึกว่าท่านจะเอาไว้เองอะ
มังสี อายุเท่าไหร่แล้ว เราสองคนนั้น ไม่กี่ปีก็เข้าโรงแล้ว
ไม่เอาไว้เองเลยเหรอ
นั่นรุ่นลูก นี่รุ่นพ่อแล้ว
โอ้ย
มาแล้วเจ้าค่ะมาแล้วเจ้าค่ะอุ้ยมีแขกก็ไม่บอกเจ้าค่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ค่ะ
ในเมื่อท่านต้องการขอ เดี๋ยวเราจะจัดการให้เป็นอย่างดี
ขอบใจขอบใจ
แต่ก่อนอื่นอย่าเพิ่งพูดอะไรมาก ตอนนี้ แม่นางเล็กๆน้อยๆนำชา นำอาหาร
เอาวางก่อนเอาวางก่อน
มามอบให้ท่าน ฝีไม้ลายมือเขาว่าดีนักหนา
ขอชาสักหน่อยสิ
ชาเหรอครับเป็นตะคริวแล้วค่ะ
ไม่ใช
เฮ้ย เฮ้ย่ไม่ใช่ชาอย่างนั้น ชาเมืองเหนือเขาว่ามันเด็ดนัก
นี่หน้าตา คนรับใช้ท่านน่ะ
นี่ สนมคนสะเอกอะไรเนี่ยเนี่ย
ชื่อจริงชื่ออะไร
ฟ้าสาง
ชื่อว่า
ชื่อเล่นชื่อลุงพลเหรอ
ชื่อ จะบ้าเหรอ
เฮ้ย
เดี๋ยวก็ไปเดือดร้อนไม่แต่งเขาเข้า ลองทานสิคะ เป็นไงเจ้าค่ะ
อืม
เป็นยังไงบ้างสหาย
รสชาติ ไม่เหมือนไทยใหญ่ หวานกลมกล่อม ไม่รู้ว่า ใบชานี่มาจากไหน
ต้องถามแม่ฟ้าสางเขาดู
เดี๋ยวขากลับขอติดไม้ติดมือไปหน่อยนะ
พอจะมีอยู่บ้างไหม
มีไหม
มีเจ้าค่ะ
เออ ดี
ยำยัดไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ
เดี๋ยว ขออนุญาตนะ
เต็มที่ตามสบายเลย
ขอ ขอหยิบเองเลยนะ
ได้เลย
อืม เออ หอมจริงๆ
ลดเลิศลดเลิศ
เดี๋ยวขอหน่อยนะ
เอาเลยค่ะ เป็นยังไงพอจะถูกปากบ้างไหม
นี่ขนาด ต้มต้มอะไรก็ไม่รู้นะ มีมะระด้วย
เขาเรียกแกงเลอะเทอะค่ะ
รสชาติ
แกงเปิด
รสชาติดีจริงๆแต่ว่า
แกงเปิดค่ะ
คนเราอย่าดูแค่รูปภายนอก
เป็นยังไงเป็นยังไง
เห็นท่าทางเหมือนคนไม่เป็นสับปะรด ทำอะไรไม่เป็นโลไม่เป็นพาย แต่ทำกับข้าวอร่อยถูกใจจริงๆ
พอแล้วเจ้าค่ะชมดิฉันมากเกินไปดิฉันเขินค่ะ
ไม่ได้ชม
แหละ อันนี้
ต่อไปข้าจะไม่มองข้าม
ค่ะ
ผู้หญิงแบบนี้ที่ดูไม่เต็มแบบนี้
ค่ะ
ดูไม่เต็ม
แต่ฝีมือนั้นอร่อยเด็ดขาดนะ
นายท่านเบาได้ก็เบานะคะไม่ต้องชมฉันมากฉันเขินค่ะ
ว่าไง ข้า แม้นสวงไม่เคยชมใครนี่อร่อยจริงๆนะ
เดี๋ยวก่อนเนี่ย
เออ ว่าไง
ดิฉันไม่ได้เป็นคนทำเองหรอกค่ะน้องสาวดิฉันทำเจ้าค่ะ
เอาไม่เธอไม่ได้ทำหรอกเหรอ
ไม่ได้ทำค่ะ
ถึงว่าสิ
เป็นยังไง
ทำไมเจ้าค่ะ
หน้าตาแบบนี้จะทำอะไรดีอร่อยเหรอ
อายขี้หน้าเขาไหมเนี่ย
นายเจ้าขาเบาได้ก็เบานะคะชมอีกแล้วค่ะ
ฮะ คิดตั้งนมนาน ผู้หญิงแบบนี้ผู้ชายแบบนี้
เอาเถอะ
ต้องไม่เป็นสับปะรดแน่
ผู้หญิงค่ะผู้หญิงเจ้าค่ะ
กลัวผิดพลาดเรียกสองอย่างเลย
เออค่ะเอาที่ตามสะดวกก็แล้วกัน
เออ ว่าแต่ใครทำ
น้องสาวดิฉันค่ะ
น้องสาวอยู่ไหน
นี่ไงคะฟ้าใสค่ะน้องสาวฟ้าสางค่ะ
ไหว้เจ้าค่ะนายท่าน
โอเค แนะนำแนะนำตัว
เข้ามาเข้ามาเข้ามา
อาหาร เมืองเหนือ เชื่อ ในชื่อ ฝีไม้ ฝีมือชะมัง
อ่ะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ช้อนอยู่นี่ช้อนอยู่นี่
เมืองเมืองท่านกินทั้งชามอย่างนี้เลยเจ้าคะ
สวยจัง
ขอบคุณที่ชมค่ะ
แม่ แม่ครัวแม่ครัว
มองฟ้าใส ใจสั่ง อยากรู้ ชื่อนางเอ่ยซ้ำ ยามได้ทาน อาหารอร่อย
อร่อยค่ะ
อร่อยอร่อย
อร่อย ไม่แพ้แม่ช้อยนางรำ
ไม่แพ้แม่ช้อยเลยเหรอ
อร่อยมากนะ
นี่ขนาด
บ้านเราไม่เคยกินแบบนี้
สอนกับมือค่ะสอนกับมือค่ะ
แม่ครัวคนใหม่เหรอ
แม่ครัวคนใหม่
เจ้าฟ้าใส นั่งใจกระเซา
ใหม่ กาแฟพรีเพรสโซ่คอเลสเตอรอลและน้ำตาล ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นอกจากนี้ยังมีสารสกัดจากสมุนไพรอีก ยี่สิบห้า ชนิดที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกาย
คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อได้ที่หมายเลข ศูนย์ แปด เก้า สอง ศูนย์ ศูนย์ เก้า เก้า แปด แปด
ถ้าคุณรักตัวเอง คุณจะหลงรักพรีเพรสโซ่